สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมทนาย Pudit Law นะฮะ วันนี้เราไม่ได้พบกันมาค่อนข้างจะนานมากนะฮะ เนื่องจาก ช่วงคลี่คลายของสถานการณ์โควิดเนี่ย ก็งานคดีในสำนักงานเราค่อนข้างจะเยอะเลยนะฮะ แต่วันนี้นะฮะพอมีเวลาที่ก่อนจะทำการสอนในระบบออนไลน์นะก็จะมาพูดถึงคดีหมิ่นประมาทนะฮะ ซึ่งมีคนสอบถามมาเยอะมาก และตัวผมเนี่ยก็พยายามจะ ตอบในคอมเมนต์หลายๆท่านนะฮะ บางทีตอบ ครบหรือไม่ครบก็ต้องขออภัยในที่นี้ด้วยนะฮะ ก็มีประเด็นที่น่าสนใจที่เกี่ยวพันกันในเรื่องของคดีหมิ่นประมาท กับในเรื่องในทางแรงงานที่น่าสนใจในช่วงนี้นะฮะ ที่ผมได้ไปมีโอกาสไปที่ปรึกษาให้กับหลายบริษัทเลยนะฮะ คือในกรณีที่พนักงานนะฮะ พนักงานบางคนนะฮะ บางคนที่ดำเนินการเขาเรียกว่าโพสต์ทำให้บริษัทเสื่อมเสียชื่อเสียงที่มาบางทีอาจจะไม่ได้เกิดจากบริษัทโดยตรง ที่มาอาจจะเกิดจากการไม่พอใจใครคนหนึ่งในบริษัท แล้วก็มีการเข้าใจผิดนะฮะ หรือเข้าใจไปเองว่า บุคคลคนนั้นคือตัวแทนบริษัทหรือ ไม่พอใจบริษัทไปเลย ตรงนี้นะฮะมันจะมี2ส่วนที่ผมอยากจะพูดคืออย่างแรกคือ mindset ในเรื่องของความเข้าใจเลยว่า เราเนี่ยในถ้าพูดในฐานะพนักงานนะฮะ เมื่อเราทำงานให้องค์กรเนี่ย แน่นอนนะฮะการรักษาชื่อเสียงแล้วก็รักษาผลประโยชน์ให้องค์กรเนี่ยเป็นส่วนสำคัญนะฮะอันนี้ต้องตั้งประเด็นตรงนี้ก่อนนะฮะหากเรารู้สึกว่าไม่พอใจบริษัทอย่างไรหรือว่ารู้สึกไม่สบายใจรู้สึกอึดอัดเนี่ยผมมองว่าการที่จะหางานใหม่นะฮะมันน่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่านะฮะเพราะว่ายังไงเสียเนี่ยถ้าเรามีความเห็นไม่ตรงกับทางบริษัทหรือทางนโยบายบริษัทแล้วเนี่ยมันการร่วมงานก็อาจจะไม่มีความสุขนะฮะตรงนี้ รวมถึง บุคคลที่ทำงานร่วมกันมันก็ต้องมีปัญหามีความเข้าใจผิดซึ่งกันและกันบ้างนะฮะผมมองว่าถ้าเกิดมองเฉพาะเรื่องตัวงานนะฮะเป็นหลักนะฮะเรื่องส่วนตัววางไว้เนี่ยอาจจะทำให้เรามีความสุขในการทำงานมากขึ้น เอาล่ะแต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดประเด็นปัญหาคือความขุ่นข้องหมองใจแล้วถ้าผมสามารถเตือนได้นะครับผมก็อยากให้ ทุกคนนะฮะโดยเฉพาะในสถานะที่เราเป็น พนักงานในบริษัทเนี่ย ระมัดระวัง รวมถึง มีความยับยั้งชั่งใจนะฮะเพราะประเด็นที่ผมเข้าไปดำเนินการในหลายๆเคสในช่วงนี้นะก็คือว่าเป็นเรื่องที่พนักงานโพสต์ให้บริษัทเสื่อมเสียชื่อเสียง โดยบางทีบางครั้งเนี่ยพนักงานก็เข้าใจว่า ในส่วนของ ข้อความที่โพสต์นะฮะ ไม่ได้กระทบกับบริษัทหรือไม่เป็นหมิ่นประมาทนะฮะผมจะเรียบเรียงแบบนี้นะฮะคือบางครั้งในสถานะที่เราเนี่ย ทำงานในบริษัทเคยถ่ายภาพเคยเช็คอินเคยขึ้นสถานะใน Facebook ในแอปพลิเคชันอื่นเคยบอกคนอื่นว่าเราทำงานในบริษัทนี้ วันหนึ่งวันใดเนี่ยถ้าเกิดแม้เราว่าบริษัทว่าเปรยๆทำให้ รู้แหละในใจลึกๆเราจะว่าบริษัทหรือไม่ว่าก็ตามนะอันนี้ผมไม่ได้ว่าพูดแบบกลางๆไว้แต่เอาละ ถ้าในขณะนั้นเราทำงานในบริษัทใดบริษัทหนึ่ง และเราพูดเปรยๆแล้วปรากฏว่ามีคนผสมโรงอาจจะเป็นพนักงานเก่าอาจจะเป็นพนักงานปัจจุบันหรืออาจจะเป็นคนที่ไม่ใช่อยู่ในบริษัทนี้เลยก็ได้นะฮะตรงนี้มันมีประเด็นเหมือนกันถ้าเกิดว่าข้อความดังกล่าวมันส่อไปในทางให้บริษัทเสื่อมเสียชื่อเสียงทำให้คนไม่อยากมาทำธุรกิจกับบริษัททำให้ลูกค้าไม่อยากมาติดต่อกับบริษัทหรือแม้กระทั่งทำให้บุคคลใหม่ที่เป็น พนักงานเนี่ยไม่อยากเข้ามาทำงานในบริษัทนี้เข้าใจบริษัทนี้โกง ไม่เป็นธรรมนะฮะหรืออะไรก็ตามที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงตัวเนี้ยข้อความตรงเนี้ยนะฮะมันมีความสุ่มเสี่ยงมากเพราะว่าเราเคยเนี่ย แสดงในสื่อออนไลน์ว่าเราเคยทำงานบริษัทไหน ในช่วงเวลานั้นและอยู่ดีเราได้แชร์หรือได้โพสต์ลอยๆก็ตามนะผมมีหลายเคสที่ได้ยื่นฟ้องไป และศาลก็ประทับรับฟ้องนะฮะแม้จะไม่ได้เอ่ยชื่อบริษัทก็ตามแต่ว่าในสถานะที่ ตัวพนักงานคนนั้นนะเคยเป็นพนักงานเคยแสดงต่อสาธารณชนเคยแสดงต่อสื่อโซเชียลต่างๆว่าตนเองเป็นพนักงานในบริษัทเนี่ย นะฮะภายหลังช่วงใดช่วงหนึ่งโพสต์ลอยๆแม้ไม่มีภาพแม้ไม่มีรูปก็ตามแล้วก็มีคนมาผสมโรงหนักกว่าเดิมนะฮะเมื่อทางบริษัทหรือผู้มีอำนาจมาเห็นเนี่ยก็แน่นอนก็ส่วนมากก็คงรู้สึกไม่สบายใจและเป็นภาพลักษณ์ในชื่อเสียงบริษัทและส่วนมากกลุ่มนี้ก็คือมักจะตัดสินใจยื่นฟ้องคดี นะฮะดังนั้นเราเนี่ยฐานะที่เป็นถ้าแนะนำได้ในฐานะที่เป็นพนักงานนะ ถ้ารู้สึกแบบ ขุ่นข้องหมองใจนะฮะก็คงมี2อย่างก็คือ1ทำใจแล้วก็ทำงานในบริษัทนั้นต่อไปหรือเราหาบริษัทอื่นที่เรารู้สึกว่าทำแล้วเราสบายใจมากขึ้นนี่จะเป็นทางออกที่ดีมากกว่าเพราะว่าหากเราไปกระทำอย่างนั้นแล้วเราเข้าใจว่าเนี่ยเราไม่ได้โพสต์ชื่อไม่ได้โพสต์ภาพแล้วเราเข้าใจเองว่าไม่ผิดเนี่ยถ้าเกิดพฤติกรรมเนี่ยสามารถเชื่อมโยงได้แล้วก็ทางบริษัทได้ยื่นฟ้องไป และศาลประทับรับฟ้องหรือแจ้งความร้องทุกข์ต่อมาตำรวจก็มีการออกหมายเรียกหรือตรวจสอบประวัติพวกนี้มันจะเกิดปัญหาเราในอนาคตเพราะว่าเราก็อาจจะไปทำงานที่อื่นยาก แน่นอนในส่วนคดีเนี่ยท่านอาจจะมีประเด็นที่เป็นข้อถกเถียงว่าบางเคสศาลอาจจะมองว่าผิด บางเคสศาลอาจจะมองว่าไม่ผิดตรงเนี้ยมันมีความแตกต่างกันอยู่ในแต่ละเคสในคดีหมิ่นประมาททุกเคสทุกข้อความทุกกรณีเนี่ยมันจะแตกต่างไม่สามารถเอามาเทียบเคียงได้อย่าง 100% แต่ความลำบากที่จะตกแก่พนักงานคือ1ตัวประวัติแล้วก็จะมีปัญหา นะฮะสองถ้าเกิดว่ามันเคยมี story หรือประวัติกับประกันสังคม หรือประวัติในสถานที่ทำงานเก่าว่าเคยไปว่าหลายบริษัทแน่นอนบริษัทใหม่ก็ไม่มีใครอยากที่จะรับเข้ามา เพราะเขาก็ไม่รู้เรื่องราวทั้งหมด จริงๆพนักงานอาจจะเป็นฝ่ายถูกก็ได้ อันนี้ผมก็ไม่ได้เข้าข้างทางบริษัทอย่างเดียวพนักงานจะเป็นฝ่ายถูก แต่ในที่สุดอ่ะพอเรามีประวัติแล้วเป็นไงฮะ บริษัทใหม่เขามีตัวเลือกหลายคนไม่ใช่มีตัวเลือกท่านคนเดียวเขาอาจจะตัดสินใจคนที่มีปัญหาน้อยที่สุด ฮะดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็ฝากถึงเป็นข้อคิดอีกอันหนึ่งนะฮะโดยเฉพาะบางเรื่องเนี่ยมันเกี่ยวพันกับเรื่องทางแรงงาน เราก็ต้องไปใช้สิทธิทางแรงงาน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าพนักงานตรวจแรงงาน หรือว่าจะเป็นในส่วนของศาลแรงงานนะฮะว่า <coughs> ในส่วนของการใช้สิทธิ์ว่าเลิกจ้างเป็นธรรมไม่เป็นธรรมหรือการทำต่างๆที่ไม่เป็นธรรมเนี่ย ก็คงต้องใช้สิทธิ์แยก ดังนั้นบางครั้งเนี่ยคนก็จะว่าเราเสียหายถูกกระทำโดยไม่เป็นธรรมในทางแรงงานแล้ว เราต้องไปใช้สิทธิ์ตรงนั้นเพราะเจ้าพนักงานตรวจแรงงานเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะท่านไปสามารถร้องเรียนได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายรวมถึงการยื่นฟ้องศาลแรงงานไม่มีค่าใช้จ่าย ไปใช้สิทธิ์ตรงนั้นดีกว่านะฮะลำพังการใช้สื่อโซเชียลเนี่ยผมแนะนำนะ ระหว่างที่ได้ทำงานเป็นที่ปรึกษาให้บริษัทมา มีแต่เสียกับเสียนะฮะวันนี้ก็อยากจะมา ให้กำลังใจให้คำแนะนำแล้วก็หวังว่าคำพูดหรือสื่อของผมเนี่ยอาจจะได้เข้าไป กับหลาย ๆ ท่านได้หลาย ๆ ท่านได้ชมนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นการเตือนสติ ให้ว่าเราจะทำอะไรที่จะเสื่อมเสียชื่อเสียงกับทางบริษัทอย่าไปคิดอย่างเดียวนะว่า โพสต์ลอยๆ ไม่เอ่ยชื่อบริษัทไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเวลาทนายความที่เขามีความเชี่ยวชาญในคดีหมิ่นประมาท พวกนี้เขามาทำคดี เขาจะจับโยงเรื่องราวให้เห็นได้ว่า คนทั่วไป บุคคลทั่วไปที่เห็นข้อความดังกล่าวเนี่ย เข้าใจ ว่าพนักงานคนนี้ หมายถึงโจทก์ นะฮะเพราะว่าหัวใจในคดีหมิ่นประมาทก็จะมีอยู่3หลักนะฮะที่ผมทำคดีก็จะเกาะอยู่3หลัก 1จำเลยมีตัวตนไหมถ้าเกิดยิ่งเป็นพนักงานมาแล้วก็ต้องมีใบสมัครงานรู้จักว่า Facebook ชื่ออะไร แพลตฟอร์มนั้นชื่ออะไรอันเนี้ยพวกเนี้ยมันก็ยืนยันตัวตนจำเลยได้ไม่ยาก ต่อมานะฮะข้อความดังกล่าวหมายถึงบริษัทหรือหมายถึงโจทก์อย่างไรตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ มันสามารถเชื่อมโยงได้ว่าถ้าเกิดในขณะนั้นท่านเคยแสดงทางออนไลน์ไว้ว่าท่านเคยทำงานในบริษัทนี้นะฮะมันก็สามารถเชื่อมโยงได้และที่สำคัญต่อมาคือข้อความดังกล่าวทำให้บริษัทเสียหายหรือไม่ตรงนี้มันเป็นการตีความข้อความบางทีคนโพสต์ก็มองว่าโพสต์แค่นี้เองไม่เสียหายแต่ทางบริษัทเขาอาจจะมองว่าเขาเสียหายดังนั้นเนี่ยเราในฐานะพนักงานเราควรจะทำงานให้มีประสิทธิภาพหรือทำงานให้มีความสุขนะฮะแม้เราไม่สบายใจกับบริษัทเดิมนี้แล้วก็คงจะต้องหาบริษัทใหม่ที่ถูกกับนิสัยหรือจริตของเราจะเป็นทางออกที่ดีกว่าดีสุดๆและดีกว่าเราไปนั่งแก้ในคดีอาญาแม้ในสุดท่านชนะแล้ว ถึงแม้ผลคดีท่านจะชนะนะอันนี้ผมแนะนำทนายความนะ บริษัทใหม่ท่านอาจจะ ไม่สะดวกใจในการรับก็ได้ นะฮะถือว่าเป็นข้อกฎหมายเล็กๆน้อยๆวันนี้แล้วก็มา พูดคุยกันนะฮะหลังจากที่ห่างหายไปประมาณเดือนกว่านะฮะพอดแคสต์ผมก็ยังไม่มีโอกาสได้อัดเพิ่มเพราะว่าหลังจากที่มาตรการเนี่ยผ่อนคลายลงงานคดีเราก็เยอะมากเลยจริงๆก็เยอะอยู่แล้วนะฮะแต่ช่วงเดิมเนี่ยเราก็มีเวลาอยู่สำนักงานแล้วก็อัดได้เยอะแต่ว่าช่วงเนี้ยเราต้องมีการไปศาลต้องไปเตรียมสำนวนต้องประชุมคดีทุกวันเลยก็สื่อที่ออกมาน้อยหน่อยผมต้องขออภัยด้วยแต่พยายามจะ หาเวลานะฮะเพื่อมาสื่อสารกับหลายๆท่านที่ติดตามผมต้องขอบคุณมากที่ติดตามเรื่อยมานะฮะแล้วก็จะพยายามทำสื่อที่มีความรู้ ลงในช่อง Channel ของผมเรื่อยๆขอบคุณมากครับ